อ่ะเลือกอาจจะปักสีอะไร
เอาสีนี้
เออ ปักเลยครับ
โอ้ย
ปักให้ดีลูก
โอ้ยเจ็บ เจ็บเลยเจ็บ โอ้นี้
ปักให้แน่นนะลูกอันเดี๋ยวมัน อันนี้อันนี้ครับอันนี้อันนี้ น้องไม่ได้อันนี้สีสีชมพู เอาสีเหลืองเหรอ
ครับ
อ่าโอเคอย่าให้ติดกันแรงลูก
เจ็บ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วครับ พอแล้วลูก
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว จุดแล้ว
เอาไปจุดไปจุดจุดจุดเอามาไว้เอามาไว้เอามาไว้ครับผม โอ้ย ผมก็น้องไม่เหมือนเคยมาเป้าให้น้องเลยเหรอ
ร้อน
หนูก็จิบมา
เรียกป้าจิ๊บก่อนดิ เรียกป้าจิ๊บก่อนดิ
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
Happy
Happy
Happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
you. อธิษฐานก่อนลูก น้องเรียนเก่งๆนะครับอะไร โอ้โอ้ย โอ้ย อ่าพอพอเอ้า
หมดยัง
เย้
เย้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาติดอีกแล้ว
อ้าว
เย้
เย้ เอา
เอา
เย้
เย้ เอาเร็ว เอา
ลมหมดดิอันนี้
หมดยังให้ควายหมด
เย้
เย
ไม่ติดแล้วนะไม่ติด้แล้ว
หมดแล้วยัง
แล้วหวัดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเอ้า
แน่ใจเหรอ เอา
เอ้าติดแล้ว
เย้
เอา เอา
เย้
เย้
เฮ้มาแล้ว
มาอีกแล้ว
เย้
เอา
เอามาอีกแล้ว ให้น้องตันได้เป่าตลอดเลย
เย้ เย้
เย้หมดแล้วแน่เลย หมดยัง จะติดอีกไหม
บัดแล้ว
ติดอีกไหม ติดอีกไหมอันนี้ติดอีกไหม
ไม่เอา ไปแล้ว
อ้าวหมดแล
เอาเธอ้มานะ
วเย้
เฮ้
เก่งมากเล
เดี๋ยวมันโต
ย
นะ
ร้อนเหรอ
สอง
ร้อนเหรอ
เอฟ
โอเค
อิฟเอ
จับผมได้เร็ว
ถ่ายถ่ายรูปกับเค้กกัน ถ่ายรูปกับเค้กดิ หนึ่งสอง
สอง
มอง
สามยิ้ม
สาม
มองกล้องมองกล้องมันก็ยิ้มรอรอด้วย
รอกัน ยิ้มรอกันอ
เออ
ี
หนึ่ง
มาถ่ายแจ้งแจ้งไงมามาถ่ายที่สว่างเลยมา
สามปีอ่ะอย่าโรมนะ
มาดิ
ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้เสียงป้าพิมพ์เลยเนี่ยถ่ายติดอ่ะ
อ้าวหนึ่งอ่ะยืนยืนนั่งตันยืนนะ
มองกล้องมองกล้องลูก
หนึ่งสองสาม ยิ้มหล่อได้ยิ้มหล่อได้หนึ่งสองสาม
เออ
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสามหล่อมากเลย หล่อไหม หล่อเออ
เออเราเราเหมือนพี่มิ้วป๊อกกันมันน่ะ
เอาไป